สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปวอลลีกวันสุดท้ายแล้วนะ ซึ่งบ้านตรงข้ามผมเป็นบ้านเลเวลสิบห้าเลยถือว่าค่อนข้างแข็ง สำหรับการ จัดบ้านเขาเขาก็จัด อาวุธหนักๆให้กระจายตัวกันค่อนข้างที่จะ ดีระดับหนึ่งเลย แต่ว่าจะมีบ้านกับเสามรณะที่อยู่ใกล้กัน แล้วก็จากนั้นถัดไปก็จะเป็นเสาลาวากับป้อมอินทรี ถ้าเราได้สี่อย่างนี้ก็ถือว่าทำให้เราตีได้ง่ายขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวเราไป เริ่มกันเลยดีกว่า ผมน่าจะเข้าทางด้านล่างแหละ เข้าไป พังบ้านแล้วก็เสามรณะ โอเค ผมปล่อยแล้วแชมเปี้ยนลงไปเลยนะ แล้วก็ อาวุธยังยิงมาที่เราไม่กี่ไม่กี่อย่าง เราปล่อยให้เราแชมเปี้ยนรับ damage ไปแป๊บนึงก่อนนะ จากนั้นพอเข้าไปเราเดี๋ยวเราค่อยลง น้ำยาล่องหนทีหลัง โอเค เราลงเลยนะ ลงช้าไปนะ โดนเสามรณะยิงมาดอกหนึ่ง แต่ว่า โอเค ยังเหลือเลือดอยู่ แต่จากนี้ห้ามพลาดแล้วนะ โอเค เอ้า ผมลงไม่ดีนะ โอ้โห เรียบร้อยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรายังพอได้สองดาวได้อยู่นะ เราลงคิง ลงควีน โอเค บ้านพังไปแล้ว คือผมพลาดตรงที่ไป ลงน้ำยาไม่ตรงจุดเดิม แล้วมันไปค่อมบ้าน แล้วทีนี้บ้านที่เป็นเป้าหมายของเราแชมเปี้ยนอะ พอมันหายไป มันไม่เป็นเป้าหมายปุ๊บ มันก็เลยเปลี่ยนไปตี เป็นเทสลาที่อยู่ขวามือแทนแล้ว พอเดินไปตีเทสลา มันก็ออกนอกระยะน้ำยาล่องหน แล้วก็เลยโดนเสามรณะยิงตาย อันนี้เป็นความผิดพลาดของเรานะ แต่ว่า คิดว่ายังพอเก็บสองดาวได้อยู่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยังคุมสถานการณ์ได้นะ เราลง ซุปเปอร์มังกรลงทางด้านขวานะ แล้วก็ลงเมื่อกี้ผมลงด้านซ้ายไปตัวหนึ่ง ไปเก็บสิ่งปลูกสร้างนิดหน่อยนะ แล้วเราก็ กด skill อมตะของวอร์เดน แล้วเดี๋ยวเตรียมใช้น้ำยาล่องหนที่มันเหลือมานะ ให้กับทหารเราเลย โอเค คือหลักๆเลยของสูตรนี้มัน มันห้ามให้ Royal Champion ตายนะ เพราะว่า Royal Champion ต้องเข้าไป แล้วก็ต้องรอดกลับมาใช้น้ำยาเรียกกลับมาปาหอกจากจรวดต่อด้านนอกนะ อันนี้ถือว่าพลาดพลาดเลย โอเค ผมใช้น้ำยาเรียกกลับใส่ทหาร เพื่อเรียกกลับทหารมาเก็บสิ่งปลูกสร้างให้อยู่ด้านซ้ายอีกหน่อยหนึ่งนะ อย่างน้อยเอาเปอร์เซ็นต์ให้มากที่สุดก็ยังดี ได้สองดาวก็โอเคแล้วล่ะ แต่จริงๆเป้าเราก็คือสองดาวนั่นแหละแค่บางทีเราคิดว่า ถ้าเราได้แชมเปี้ยนไม่ตายเราอาจจะได้สัก เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แต่ว่าไม่เป็นไร สองดาวก็ไม่ได้แย่นะมันก็เท่ากันตามที่เราตั้งเป้าไว้แหละ แค่ผิดหวังนิดหน่อยในตัวเองที่ ไม่น่าลงน้ำยาแบบ แบบนั้นเลย มันเรียกว่าไงประมาทเกินไป ก็เลยผลลัพธ์เป็นอย่างที่เห็นนะได้แค่สองดาวไป ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับบ๊ายบาย